มื้อนี้ยายมายายเฮ็ดอีหยังนี่
สิมาเรียกละมุดเอออาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้ว ฮ้อนเนาะเด็กน้อยเขาไปซื้อของอยู่แมคโคร
สิมาเรียกละมุด หน่วยดิบหน่วยสุกไว้ตั้งหากมันสิกินบ่ทัน
เออ เนาะมันสิกินบ่ทันเฮาไปซื้อมื้อวานนี่อันดะ
กินบ่ทัน ซื้อเมื่อวาน
ซื้อมื้อวานพร้อมทุเรียนนี่ค่ะใส่ยายทุเรียนหน่วยใหญ่ๆยกได้บ่ยายลองยกเด้อ ยายให้ทิมเจ้าของได้
นี่จ้ะ
นี่ก็ซื้อมาเข่งหนึ่งก็ห้าพันกว่าพอเขาขายยกเข่งเนาะค่ะจึงถือ อันนี้บักละมุดก็ซื้อมาเข่งหนึ่งคือกันค่ะบักหลายเลยบักละมุด
หลายสิคัดออก
หลาย นี่ค่ะก็เลยสิมาคัดออก หน่วยได้สุกหน่วยได้สุกก็สิเอากินก่อน
เพราะว่ามันมีดิบมีสุก
หน่วยได้เออมีสุกมีดิบมันปนกันมาไหมค่ะเขาขายเข่งหนึ่งกินบ่ทัน
เออมันกินบ่ทัน
นี่ก็สิพายายคัดบักละมุดเด้อค่ะมื้อนี้ แล้วก็อันมื้อนี้ยายเลี้ยงฝากหยังมาก็ยายเลี้ยงบัดหมอฝากหยังมายาย
ฝากไอ้
คุณน่ะบักม่วง
บักม่วงบักม่วงกวน
เดี๋ยวบักม่วงกวนแม่แซ่บๆแม่นบ่ยาย
เออบักม่วงกวน
นี่ยายเลี้ยงบัดหมอจ้ะเพิ่นฝากบักม่วงกวนเห็นบางยายกินได้แซ่บบ่กินให้เฒ่าเนี่ย
โอ้ยพูดอ่ะ อืม
นี่เฒ่าฝากมาค่ะบักม่วงกวน กับบักม่วงดิบน้ำจ้ะเทิงสุก ฝากมาลังหนึ่งพุ่นน่ะค่ะลังหนึ่งเลย พุ่นน่ะ ยายเลี้ยงเราเฮ็ดแซ่บบ่ยาย
อืมอืมแซ่บ
เออ ขอบคุณขอบใจกันเพิ่นไป <laughs> บอกยายเลี้ยงแม่
ยายเหลียงเอ้ยได้กินอันนี้แล้วใจหลายๆเด้อ
<laughs> แซ่บแซ่บจ้ะของยายเลี้ยง
มันแซ่บดี
อืมเขาเฮ็ดแซ่บอีหลี ยังว่าใกล้จะหมดแล้ว <laughs> พอได้รับพากันกินจนใกล้จะหมดแล้ว ยายขาดเป็นบ่เนี่ย ยายก็บีบบีบมึง ขันหน่วยได้แข็ง
โอ้ยอยู่
ยายจะเอาใส่กระจาดนี่ไว้
มีแข็งนี่
ยายจะคัดคัดอันมึงก่อน
แข็ง เออแข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสู้ไว้ตั้งหาก
มันมันนี่แข็ง โอแข็งเอาใส่กระจาดนี่ อันหน่วยแข็งใส่กระจาดนี่ หน่วยสุกย้ายถิ่มใส่นี่ละหน่วยใดที่จับเออ
หน่วยสุกหน่วยสุก
แข็งใส่นี่ คุณนะอันเข่งหนึ่งได้มาสองถุงค่ะบอกกันมังคุดหน่วยดิบใส่นี่ยาย
หน่วยดิบ ใส่นี่สิ
เพิ่งกินเพิ่งหน่วยสุกมันย้ายจะบีบได้แล้ว
หน่วยดิบ
มังมักค่ะบอกมังคุด อืม อืมยายก็บีบเอา เดี๋ยวกินบ่ทันเด้ เพราะว่าถ้าเฮายกเข่งมันถือแม่ค่ะอยู่ตลาดอันผลไม้เขาดินเด้อค่ะ อยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะเขาขายส่งบัดสิไปพวกสวนล่ะค่ะเพิ่นทันได้เปิดช่วงอันช่วงอันมีโรคอันเอออันนี้อยู่ไวรัสอยู่เพิ่นทันได้เปิดสวนกันเลยไปซื้อได้แต่ตลาดค่ะแซ่บคักมือมือหนึ่งทั้งกินบักม่วงกวงของของยายเหลียงมือหนึ่งกับทั้งเห็ดมีความสุขคักเนาะแม่ยาย
อืม คักแต่แซ่บวะ
สุกเนี่ยเนี่ยไว้นี่แล้วยิบไว้นี่ยาย
มีแบบนี้
อืมเดี๋ยวมันเกิดกินบ่ทันสุกมียายเห็ดลอยไว้อยู่ตัวนี้สุก
มันพันสูงมีแต่ดิบมันแกนของโลก
นี่ก็สุกยายนี่ก็สุก
นี่สุก
อืมนี่ก็สุก
นี่ดิบอยู่หรอ
นี่ก็สุกยายบีบแห้งๆเด้ออืมคักเนาะทั้งกินทั้งอันนี้เหมือนกันคักยายเหลียงยายจิตจิตหลายหลายได้บอกม่วงกวนมาถึงมาถึงนี่ยายจิตจัดการเลยบ่คิดถึงลาบปูยายเหลียงบ่
อืมเนาะคิดถึง
ยาย
เพราะว่าอยากให้เราไปอยู่มาอยู่น้ำอยู่
เดี๋ยวไปบันหมอ เออแต่มาอยู่น้ำมันสิพากันเฮ็ดหยังกินล่ะอาหารเล่าๆไปยาย
เล่าเราเฮ็ดดีโพด
อืมยายเหลียงตำหยังล่ะให้ยายกิน
ตอดไปตอดมาก็เห็นเล่า
เออ เฮ็ดให้กันกินบ่ยาย
อืม
แล้วโรคหายจังอันพาอันเข้ามาให้สถานการณ์ดีก่อนโรคอีหยังบุญเนาะยายบ่เคยพบเคยพ้อเอาอีกว่าบอกม่วงกวนคักเนาะอันนี้ดิบ
อันเบาไม่กันนะอันอันดิบอยู่นี่อันสุกอยู่นี่
จำบ่ได้ว่าอันนี้อันดิบดิบอันนี้อันสุก
เอออันนี้พ่อบีบได้เลย
เอออันนี้เราบีบได้จำนะคะอันนี้ดีบวางสิ
อันนี้บีบ
อันนี้ดีบบ่แม่นบีบดีบยายอันนี้บีบได้วางสิ
ดิบ อันนี้สุก
เอออันนี้สุกวางสิก็ได้
อันนี้ก็สุกอยู่นี่พอได้อยู่
อันนี้ก็สุกอันนี้ก็ดีบยายเบาน้ำแม่จังบ่ลืมอันนี้โอ้ก็ลงกันละยายอย่าว่าแต่ยายเลย
เอาอันนี้ก็
อันนี้ก็สุกอันนี้ก็สุก
เอาอันนี้จังลืมแล้ว
เอาอันนี้ดีบไม่ไงไม่ไง
อันนี้ดิบ
เอออันนี้ก็สุก
อันนี้ดิบ
อันนี้ก็สุก
อันนี้สุก
คือสวนทางกันดีแต่อันนี้ดิบ
อันนี้ดิบ
อันนี้ดิบอันนี้ก็สุกอันนี้ก็โอสุกอันนี้ก็สุก อันนี้ก็ดิบ อันนี้ก็สุก
เอาดิบเยอะไหน
ดิบอยู่นี่ยาย เว้ยอันนี้ก็สุกเว้ยติดปากคุณยาย อันนี้ก็สุกนั่นเห็นบ่แล้วเหรอตัวยาย เอาเอาหัวล้อหลายกันนั่นบ่ยาย
เออ
เอา ไม่ใช่นี่แม่
ดิบ
อันนี้สุก
ดิบ
อืม ไม่ใช่นี่แม่ อันนี้ก็ สุกอันนี้ก็สุก
เห็นจะปากเขามาเอามาต้อง
อันนี้ก็สุกเร็วๆเปล่าเห็ดก้อนเล็กหน่อยจะมาอันนี้ก็สุกไวๆยายอันนี้ก็สุก อันนี้ก็สุก
เฮ้ย
ไม่ไงแม่ อาบน้ำแล้วเด้อ อันนี้ก็สุก อันนี้ก็สุก อันนี้ สุกยายเป็นอย่างเดียวนี้ อันนี้ก็สุก อันนี้ยังไม่ไงอันนี้แม่อันนี้ก็สุก
เอาไว้ใส่สุก
นี่ไม่ได้ อันนี้ก็สุก
อันนี้ดิบ
อันนี้ดิบ อันนี้ดิบ
อันนี้สุกอันนี้
อันนี้สุก
อันนี้ดิบ
อันนี้สุกเบาน้ำจังว่าลืมยาย
อันนี้ดิบ
อันนี้ดิบอยู่นี่ไม่ไง ดิบอยู่นี่
ดิบอยู่นี่ เอาดิบอยู่นี่
อย่าลง ดิบอยู่นี่ บนกันเอาดิบอยู่บน
เอาสุกซะนี่
สุกอยู่ล่างว่าจังสี่ดีกว่ายาย
เออ
สุกอยู่ล่าง สุกอยู่ล่าง
ดิบอยู่บน
สุกอยู่ล่าง
อยู่ล่างอันนี้
ดิบอยู่บน ดิบอยู่บน สุกอยู่ล่าง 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 สุกอยู่ล่าง
ดิบอันนี้
เว้าน้ำยายอันนี้ดิบอยู่บน
อันนี้ดิบ
ใกล้แล้วยายใกล้แล้ว อันนี้สุกอยู่ล่าง
ดิบ ดิบ
สุกอยู่ล่าง
ดิบ
สุกอยู่ล่าง
ดิบ
สุกอยู่ล่าง
ดิบ
อยู่ล่าง สุกอยู่ล่าง สุกอยู่ล่าง ดิบอยู่บนเบาน้ำในยายมันจังบ่ลืม
โหโยอันนี้บน
อันนี้สุกอยู่ล่าง
บน
เหมือนว่าน้องบนมันสุกอันนี้
บน
อันนี้ดิบ
บน
บ่ยายบอกว่าดิบมันจังจำได้อันนี้สุก
ดิบอันนี้ ดิบ
สุก
ดิบ
สุก
ดิบ
สุก สุก สุกยายคือสิมีแต่ดิบแท้ของนางคือได้แต่สุกอันนี้ดิบ
เอา เอา
สุก สุก
มันก็สุกคือเก่าเลย
สุก บอกก็เอาแบบมันนั่นสุกเขาสิได้กินไวๆอันดิบก็เบิด
สุกอันนี้สุกให้ดิบ
อันนี้ดิบ <laughs> ยายคือหลงแท้
นี่สุก
อันนี้ดิบ
นี่ดิบ
อันนี้ก็ดิบ
ดิบ
อันนี้ก็ดิบเอามาแข่งกันว่าผู้ไทยผู้ใดถึงลูกสุดท้ายคนนั้นแพ้นะอันนี้ดิบ
ดิบ สุก
อันนี้ดิบ อันนี้ดิบ อันนี้สุก อันนี้ดิบ อันนี้สุก
แม่มึงดิบบ่สุกใส่ลง
อันนี้ก็สุก
ดิบ ดิบ
อันนี้สุก
ดิบ
สุก
ดิบ ดิบ
สุก สุก สุก
มันแกงขอรอยืนสุกบ่ได้หรอก
สุก สุก
นี่พ่อยเละล่ะ
สุก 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 ดิบ ดิบ สุก
โอ้ยน้อยสุกผันเอาไปกินมัน
ดิบ สุก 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 สุกอย่าหลงนะอีเมีย
ดิบอัน
อันนี้ก็สุก <laughs> เอาได้ยายแข่งกันได้ผู้ใดสิได้ลูกสุดท้ายแปลว่าคนนั้นแพ้ได้ อันนี้ก็สุก อันนี้ก็สุก <laughs> บ่มีหยังเฮ็ดกับยายจ้ะ <laughs> เด็กน้อยก็ไปซื้อของซื้อกับข้าว <laughs> ผู้เฒ่าก็เลยหาแนวเฮ็ดอยู่บ้าน อันนี้ก็สุก เว้านำแน่อันนี้ก็สุก
ดิบ
อันนี้ก็สุก
ดิบ
เฮาสิกินทันบ่ล่ะ <laughs> อันนี้ก็สุกอันสุกคือหลายแต่อันนี้ก็สุก
ดิบ กินท่านอยู่ดอก
อันนี้ก็สุก นี่ดิบ อันนี้ก็ดิบ ดิบ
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 แก่นของอันนี้แก่นอยู่ดอกนั่น
สุก
นี่ดำ
ดิบ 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 สุกโอ้ยต่อยกันโยนผิดขึ้นไป อันนี้สุก สุก
อันสุกนี่ไปใส่
สุกก็สุกก็อยู่นี่ ยายถามดูเนาะสุกอยู่นี่ อันนี้ก็สุก
อันนี้ดิบ
อันนี้ก็ดิบ อันนี้ก็ดิบ นี่ก็ดิบ นี่ก็ดิบ นี่ก็สุก ยายเบาบันหมอเป็นบ่ อันนี้ก็ ดิบเบาบันหมอดูยาย
บ่
คือเบาเบา อันนี้ก็ ดิบยายยายยายผู้ใดสิแพ้อันนี้ก็สุก อันนี้ก็สุก อันนี้ก็สุก ยายแพ้ <laughs> ยายแพ้ เย่เสร็จแล้วยายเย่เสร็จแล้ว
เอาดูสั่น
ไปมึง
มึงซิมก่อนหน่อยสุก
อึบอึบอึบมือยายก็สิยกได้
เอาตั้งไว้หันละเอาขึ้นได้ยัง
บ่ เอาคืนแล้วเนาะมันหมด เนี่ยบักหลายเลยค่ะ กินท่านบ่เนาะบัดตานี้อันนี้อันสุกนะค่ะนี่อันสุกกระจาดหนึ่งอันนี้ก็กระจาดดิบค่ะ คุณนะหลายหลายลูกเขาซื้อเท่าใดบุบ่ได้เป็นเมืองราคาน้ำเขา ซื้ออยู่ตลาดหยังก็ย้ายตลาดตลาดผลไม้เขาดินค่ะอำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะขึ้นรถจากพัทยาไปกับประมาณชั่วโมงนิดๆละจ้ะ ห่างไปกลับค่ะ <laughs> โอเคเนาะค่ะเอายายบ๊ายบายนะยาย ยายบ๊ายบายแน่ไม่ยาย
ข้ากิน
บ๊ายบายค่ะเจอผลไม้ยายเยอะเลยอันนี้อันหยังนี่ยายกระจาดนี่
<laughs> บายบาย อาจารย์นี่ดิบ
ดีบกระจาดนี่แหละยายสูบปืดบักม่วงยายเหลียงทั้งบักม่วงกวนอีกปืดแนวกินยายขึ้นหลายค่ะแถมทั้งทุเรียนอีก
นั่นสุก คักคนแล้วทั้งทุเรียน
ปืดหลายคักเนาะยาย
เอาจังซี่แหละแกมึงหิวยังก็ได้กิน
อืมโอเคยายมื้อนี้เมเฮ็ดคลิปแค่นี้อันบ่ยายเอาบ๊ายบายอีกรอบนะยาย
เอาบายบายแค่นี้ก่อน
มองกล้องหน่อยคุณยายโอเคค่ะ
แค่นี้ก่อน